Who is your customer ไม่จำเป็นต้องคิดเองเออเองจากทีมงานของเรา แต่สามารถที่มีการ outsource เขาเรียก open innovation ก็มารู้จักคำว่านวัตกรรมก่อนเนาะนวัตกรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเจ้าของเนี่ยสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นความคิดที่สามารถสร้างออกมาเป็นสิ่งของหรือเป็น Product หรือเป็นบริการนะครับ หรือเป็น business model ที่สามารถมีความแปลกใหม่นะครับผมแล้วก็มีประโยชน์ต่อลูกค้ากลุ่มที่ทางผู้สร้างเนี่ยต้องการครับ ก็นวัตกรรมมันเป็นตัวที่มีคุณค่าแล้วก็สร้างความแปลกใหม่อยู่แล้วด้วยตัวมันเอง นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าเองนะครับก็ แน่นอนคือเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันเดิมๆเนาะเนื่องจากว่ามันมีการเข้าถึงนะครับของช่องทางต่างๆของการรับรู้ข่าวสารนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเขาเองก็ต้องมี ความต้องการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราเอา innovation เข้ามาสู่กระบวนการในการทำการตลาดก็จะช่วยทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการสิ่งใหม่ๆ คือง่ายๆ คือลูกค้าเบื่อง่ายนะครับถ้าทำสินค้าเดิมๆเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันมันดูธรรมดาไปนะครับเขาอาจจะต้องการสิ่งที่มันปรับโฉมตรงนั้นนิดนึงรสชาติตรงนี้หน่อยนึงหรือว่าเป็นการปรุงแต่งให้ตอบโจทย์รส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 นิยมหรือว่าความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องครับ ต้องเข้าใจเรื่องกลยุทธ์การตลาดก่อนว่าอะไรคือเหตุสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราจะต้องตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนั้นนะครับโดยเฉพาะวิธีการแรกก็คือหนึ่งเนาะต้องเข้าใจกันว่า who is your customer หมายความว่าใครคือลูกค้าของคุณ และลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยหรือ segment นั้นเนี่ยเขามีความต้องการอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องคิดเองเออเองจากทีมงานของเรา แต่สามารถที่มีการ outsource เขาเรียก open innovation นะครับไปดูว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ในตลาดหรือว่าเทรนด์ของพวกที่เป็น creator ต่างๆ ปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับแนวคิดไอเดียต่างๆ ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมาให้สอดรับกับความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ได้โดยเฉพาะปัจจุบันเนาะสามารถตอบโจทย์ได้อย่าง real time นะครับผมสามารถ custom ได้ตามความต้องการลูกค้าที่มีความเฉพาะเจาะจงเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระบวนการเอา innovation เข้ามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการตลาดได้แล้วครับ นวัตกรรมที่จะตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ต้องบริษัทต้องลงทุนเนาะซึ่งนวัตกรรมมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ process innovation นะครับผมก็คือกระบวนการต่างๆ ที่เราสามารถทำให้ ช่องทางนะครับรวมไปถึงกระบวนการของ customer journey ตั้งแต่ลูกค้าเริ่มเห็นสนอยากซื้อเนี่ยแต่ละ process เนี่ยเราจะสามารถใช้เครื่องมือใหม่ๆนะครับผมอาจจะเป็นเทคโนโลยีก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของวิธีการใหม่ๆก็ได้ ที่ตอบโจทย์กระบวนการให้ลูกค้าสามารถ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถส่งต่อได้นะครับอาจจะเป็นสินค้าเราสามารถมีการเอา innovation เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการผลิตสินค้าใหม่ๆ และก็วิธีการในการส่งมอบให้กับลูกค้าใน way ที่มันแปลกใหม่นะครับไม่เหมือนใครนั่นเองครับ
บ้างครับ
ปัจจุบัน เอ ไอ นะครับผมหรือ Big Data เนี่ยเป็นถือว่าเป็นพื้นฐานหนึ่งที่นะครับลูกค้านะครับเขาเองก็เติบโตมาพร้อมกับสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับเหมือนสมัยเมื่อสัก ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย คนไทยหรือคนทั้งโลกเนี่ยก็รู้จัก Google ใช่ไหมครับเพราะงั้นตอนนั้นก็เป็น innovation นะยุคนั้นนะปัจจุบันนี้ทั้ง เอ ไอ ทั้ง Big Data ก็ถือว่าเป็นเอ่อ innovation ในยุคนี้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้เอาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือ Big Data มาสอดรับกับกระบวนการในการตลาดเนี่ยจะทำให้ คุณค่าของเราหรือการตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการอย่างรวดเร็วฉับไวตรงประเด็นเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนครับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Gen Z Gen Y เนี่ยเขาเติบโตมากับการพร้อมใช้หรือรู้จักกับกลุ่มนี้อยู่แล้วเพราะนั่นหมายความว่า segment กลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่สามารถที่จะ learning แล้วก็สามารถ adopt นะครับใช้ตัวนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทั้ง solution รวมไปถึงเรื่องของตัวมาตรการในการส่งเสริมการตลาดได้นั่นเองครับ จริงๆ innovation เนี่ยมันมันเป็นฐานของการตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความแปลกใหม่ ขณะเดียวกันลูกค้าเองเขาก็มีความ learning ในการชอบความแปลกใหม่อยู่แล้วพี่คิดว่าวิธีการในการที่จะ สำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราปรับตัวได้ไวขนาดไหนแต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะมีปรับตัวตอบความต้องการลูกค้าหรือเข้าใจลูกค้ามากน้อยแค่ไหนเพราะงั้นสิ่งที่สำคัญในการที่อยู่ในโลกของยุค innovation เนี่ยคือการเข้าถึงลูกค้าและ engagement กับลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจแล้วก็เขาเรียกว่าจริงใจต่อการสื่อสารเสียงในหัวของลูกค้าให้กับเรา และหากเรามีสิ่งนี้ไว้อยู่ในมือครับการจะตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สามารถจะสรรหาสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างพอดีนะไม่มากไปนะครับแล้วก็ไม่น้อยไปนั่นเองครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ตลาดมันมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนั่นหมายความว่าลูกค้าเองที่อยู่ในตลาดนะครับก็มีความต้องการที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั่นเองนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น innovation ในว่ารูปแบบใดก็ตามแต่ที่มันสอดรับกับบริบทหรือความต้องการของเขาได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น key success หรือหรือว่าเขาเรียกว่าปัจจัยในการส่งมอบต่อความสำเร็จของลูกค้าแล้วก็ธุรกิจของเราได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ประเด็นของเราก็คือว่าทำอย่างไรที่เราจะเลือกใช้ตัวไหนพี่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีความเข้าใจลูกค้าใน segment เหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างลูกค้ากลุ่มที่เป็นสวอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะไม่ได้มีความต้องการแบบรวดเร็วปรู๊ดปร๊าดหรือสีสันแปลกใหม่แต่ว่าอาจจะต้องการลักษณะของการใช้งานที่เรียบง่ายนะครับผมแต่ว่าช่วยทำให้เขาเนี่ย มีความประทับใจสมัยที่เขายังเคยเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆอยู่อย่างเงี้ยเพราะงั้นบริบทของการตัดสินใจเอา innovation มาใช้เนี่ยก็ต้องดู ตัวของ บริบทของ segment ลูกค้าที่คุณจะเลือกไปด้วยครับว่าให้ต้องสอดสอดคล้องกันแล้วก็เหมาะสมกันครับ